ก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับเพราะว่า
ครับครับ
ก็อย่างนี้นะครับอยากให้คุณประสิทธิ์เนี่ยครับ ให้ความสำคัญว่าทำไมเราถึงต้องไป ท่องเที่ยวกับทริปแอมเวย์ด้วยครับมันมีผลกับ ธุรกิจอย่างไรครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นการพิสูจน์ว่าเราจะเติบโตหรือเปล่า คือเราเป็นแพลทินัมเนี่ยเราก็เป็นแค่เบรก6 เดือนแต่ถ้าเราจะไปเที่ยวเนี่ยมันก็ต้องเบรก12 เดือน เบรก12 เดือนแล้วก็มันต้องทะลุเบรกไปนิดหน่อยด้วยมันถึงจะพอก็คือมันต้องโตอ่ะ ถ้าเราไม่ได้เที่ยวก็แสดงว่าเราบอนไซตัวเอง อันนี้แรงไปไหมเนี่ยแต่จริงๆนะ
ถ้าเราไม่ได้เที่ยวนี่บอนไซเลยใช่ไหม
คือแพลทินัมที่ไม่ได้เที่ยวคือบอนไซตัวเอง เราไม่ได้รดน้ำพรวนดินธุรกิจเราให้มันพร้อมที่จะเติบโตเพราะฉะนั้นเราต้องเติบโตการไปต่างประเทศคือการเติบโตครับมันจำเป็นมาก มันอาจจะเป็นผลพลอยได้แต่เป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งว่าคุณโตขึ้น
จำเป็นมาก
ต่อให้เข็มยังไม่เปลี่ยนครับแต่ว่าถ้าไปเที่ยวแสดงว่าโตขึ้น
แล้ว
ครับ
อันนี้ก็คือเป็น ความสำคัญนะครับแล้วก็คุณสิทธิผ่านทริปมากี่ทริปครับกับแอมเวย์เนี่ยครับ
เกาหลีสแกนดูไบ4ครับ4
4ทริปนะครับแล้วก็ทริปแรกเนี่ยที่ไหนครับทริปแรกเลย
เกาหลีครับเกาหลี
เกาหลี
ครับ ใกล้ๆบ้านเรา
ทริปแรกเนี่ยอยากจะ ให้แชร์ประสบการณ์นิดนึงว่า มันมีแรงบันดาลใจอะไรครับ ในการตัดสินใจเนี่ยในทริปแรกเนี่ย
อ๋อจริงๆแล้วทริปเกาหลีเนี่ยไม่ได้มีแรงบันดาลใจอะไรเพราะว่าไปบ่อยไปตอนรับราชการนะแต่แรงบันดาลใจจริงๆอยู่ที่ทริปสแกนดิเนเวีย สแกนดิเนเวียถามไม่มีแรงบันดาลใจอะไรก็คือจริงๆแล้วมันเป็นจุดเล็กๆที่ว่าตอนงาน
อืม
อะไรแอมเวย์เอ็กโปในรอบวันศุกร์วันดินเนอร์ของแพลทินัมขึ้นไปเนี่ยแล้วเสร็จแล้วทางบริษัทเขาก็เปิดทริป สแกนขึ้นมาแล้วผมมีความรู้สึกว่า คือผมตั้งเด็กๆมีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปเที่ยวแถบสแกนดิเนเวียอยากไปดูพระอาทิตย์เที่ยงคืนเนี่ยเคยคิดไปตั้งตอนเด็กๆแล้วพอเขาเปิดทริปสแกนมาปุ๊บเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าคือเราอยากไปอ่ะผมเนี่ยจริงๆเป็นคนที่ชอบเที่ยวภูเขาไม่ชอบทะเล
อืม อืม
ไม่ชอบเดินทางทะเลเกาะพีพีเกาะสมุยไม่ชอบไปแต่ว่าทริปสแกนดิเนเวียเนื่องจากมันไปแล้วมันขึ้นบกไปแล้วขึ้นบกเลยเลือกที่จะไปแล้วตัดสินใจที่จะต้องไปให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องไปให้ได้แล้วสมัยนั้นเก็บ18 เดือน แล้วบังเอิญเกาหลีเนี่ยมันเป็นทริปย่อย ที่อยู่ใน18 เดือนนี้ด้วยเป็น12 เดือนที่อยู่ใน18 เดือนเลยก็เลยไปควบ ครับ
ก็แสดงว่าจริงๆเนี่ยเราตัดสินใจที่จะไปทริปสแกน
ครับ
ถูกไหมครับแล้วตอนนี้ ไอ้ตอนพอตัดสินใจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากจะถามว่า เรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับแล้ว ที่แบบจากเดิมอะครับจากเดิมที่เราแบบว่า อาจจะชิวๆมานะครับ แล้วพอตัดสินใจแล้วเฮ้ยงานนี้ต้องไปให้ได้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงการทำงานยังไง จากเดิมแล้วก็วางแผนยังไงครับ ตลอด 18 เดือนเลย
ครับก็คือตอนนั้นเราก็อย่างแรกครับผมหยิบมาดูเลยว่าไปสแกนเนี่ยมันใช้คะแนนเท่าไหร่
อืม
ใช้สแกนเท่าคะแนนเท่าไหร่แล้วก็คำนวณว่ามาดูวิธีคำนวณว่า PV เปลี่ยน PV เป็นคะแนนเนี่ยมันทำยังไงก็สมัยนั้นคะแนนช่วยยังน้อยมันตกประมาณ 165,000 PV ต่อเดือนโดยเฉลี่ย ถึงจะได้18เดือนถึงจะได้พอไปสมัยนั้นนะซึ่ง เดิมเนี่ยเราทำ150,000 6 เดือนเราทำ150,000 6 เดือนเราก็พอแล้วแล้ว150,000 บางทีเราก็ใช้
อืม
top up ด้วย อันนี้พูดตรงๆนะแต่ว่าถ้าเราจะไปเที่ยวน่ะมันต้องมากกว่า
อืม
top up
อืม
มันก็คือ เบรกแล้วบวกอีก 9% ต้องมีสายเพิ่มหรืออะไรธุรกิจโตขึ้นอีก 9% ต่อเดือน18 เดือนรวดมันถึงจะพอไปเพราะฉะนั้น
อืม อืม
มันต้องโตขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีการทำงานแบบ ทำแบบเอาฮาเอามันเนี่ยมันคงไม่ใช่แล้วมันต้องเป็นเอาจริงเอาจริงในแต่ละเดือนเนี่ยมันต้องไปแตะ 165,000 ให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นมันไม่พอไป ถ้าเดือนไหนมันไม่ถึง 160,000 เดือนหน้าต้องชดเชย
อืม
เราจะไม่ยอมแบบว่าคือไม่ยอมให้มันสะสมมากจนเป็นดินพอกหางหมูแล้วเดือนสุดท้ายทำไม่ทันก็ปรากฏว่าผมทำชดเชยจนกระทั่งว่าเดือนท้ายๆเนี่ยเราแค่ top up มันก็ได้ไป ทำให้มันพอแต่เราสู้แบบคือต้องวิ่งน่ะมันต้องถึงเส้นชัยอ่ะ
อืม
หกล้มก็ต้องวิ่งต่อหกล้มลุกวิ่งต่อลุกวิ่งต่อไม่มียอมแพ้ครับ ตายเป็นตายวิ่งเป็นวิ่งครับ
โอ้โห โอ้นี่แสดงว่าชัดเจนกับเป้าหมายมาก
คือ
แล้ว
ในบ้านผมเนี่ยอาจจะมีนิสัยถาวรเป็นแบบนี้
อ๋อ
ถ้าไม่ทำคือไม่ทำแต่ถ้าทำก็ไม่ต้องมาห้ามไม่มีทาง
อ๋อเอาอะไรมาหยุดก็ไม่อยู่เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่นะ
ครับ ถ้าตัดสินใจแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนใจได้ครับสำหรับบ้านผม
อ๋อคือจบข่าวเลยเนาะ
ครับ
จะถามต่อนะครับ โอเคละ18 เดือนเนี่ยเราก็ลุยสู้มาตลอดมันมีจังหวะไหนไหมครับที่มันมีแบบเหมือนกับแบบมาขัดจังหวะเราอะ แบบเหมือนมาท้าทายเราอะแล้วเหตุการณ์นั้นเนี่ย เราผ่านมาได้ยังไงครับแล้วยกตัวอย่างได้ไหมมันมีเหตุการณ์แบบโอ้โหมันมาขัดจังหวะกูจังเลยอะไรเงี้ย
คือ
อืม
เรื่องทั่วๆไปก็เป็นเรื่อง basic ปกติของการทำธุรกิจทั่วไปที่มันต้อง volume ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยเรื่องธรรมดาแต่เรื่องที่รุนแรงที่สุดก็คือ พอทำมาได้11เดือนแม่ป่วย เราก็ต้องดูแลแม่งานหลวงก็ต้องทำแอมเวย์ก็ต้องทำเที่ยวก็จะเที่ยวในทุนแม่ก็เสียชีวิตก็จัดงานศพแม่พอจัดงานศพแม่เสร็จพ่อป่วยแล้วพ่อก็เสียชีวิตคือช่วงนั้นน่ะมีนาเมษาพฤษภา3เดือนเนี่ยเราจะวุ่นวายอยู่กับพ่อป่วยแม่ป่วยงานศพอยู่ตรงนั้นแหละซึ่งตรงนั้นน่ะ
อืม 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 อืม
งานหลวงก็ต้องทำลางานก็ไม่ค่อยได้ นะตอนนั้นผมทำหน้าที่ฝ่ายจัดสรรน้ำแล้วมันเป็นฤดูแล้งมันเกิดสภาวะแห้งแล้งเราก็ต้อง standby
อืม
ไปไหนก็ไม่ได้
อืมอืม
มันก็แต่เราก็บริหารเวลาได้ แต่สำคัญที่สุดคือเราต้องจำให้ได้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร
อืม
เราต้องจำให้ได้เป้าหมายอะไรแล้วก็อย่าไปโทษพ่อโทษแม่ว่าเนี่ยเราไม่ได้ไปเที่ยวเพราะพ่อแม่ป่วยอันนี้ลูกอกตัญญูผมบอกไม่ได้พ่อแม่ป่วยงานเหลืองต้องดีเที่ยวต้องเที่ยว
โอ้โห
ต้องให้ครบครับถ้าตัดสินใจแล้วต้องไปให้ครบครับ
เหรอ เออเรา แล้วอย่างนี้เนี่ยเรามีการแบบ มีกุศโลบายอะไรไหมที่แบบว่าต้องแปะเป้าหมายอะไรไหมอะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าต้องแปะห้องน้ำต้องแปะตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยเพื่อเราไม่จะไม่ให้แบบ ให้เราไม่พลาดอ่ะ มีไหม
คือผมว่ามันก็มีส่วนมันตอกย้ำนะคือปกติเมื่อก่อนเนี่ยทริปต่างๆที่ผ่านมาเขาเวลาไปประชุมแพลทินัมเนี่ยเขาก็จะแจกไอ้นั่นมาโปสเตอร์มาผมก็วางๆทิ้งๆให้หายแต่สแกนดิเนเวียกับเกาหลีเนี่ยผมใส่กรอบแปะ ตั้งเลยใส่กรอบเลยเป็นครั้งแรกที่ใส่กรอบแล้วก็เปิดประตูปั๊บต้องเห็นรูปเปิดประตูมันตอกย้ำอ่ะมันตอกย้ำอ่ะเฮ้ยมึงยอมแพ้ไม่ได้มึงต้องสู้มึงยอมแพ้ไม่ได้มึงต้องสู้มึงยอมแพ้ไม่ได้มึงต้องสู้มึงต้องไปต่อ
โอ้โห
คือตอกย้ำตัวเองไว้
อืมอืม
เรา motivate เรา motivate จาก จะว่า motivate ภายในก็ไม่เชิง เอาตรงนี้เป็นตัว
อืม
motivate เรา ไม่ต้องมีใครมา motivate ครับ ขอให้มันระเบิดจากภายในออกมาคนอื่นมา motivate ก็ไม่เกิน3วันครับเราก็กลับไปที่เดิมแต่ถ้าเราระเบิดจากภายในนะใครห้ามก็เอาไม่อยู่ครับ
อืมก็คือจริงๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมาจากข้างในของเราทั้งนั้นเลย
ครับครับ
แล้วที่บอกว่า เออ มีโอเคแล้วคุณประสิทธิ์นี่ก็แบบ โอเคแล้วแต่นี้ องค์ประกอบรอบข้างเนี่ยอย่างเช่น เป็น upline แอลหรือว่า ลูกๆเนี่ยให้ความ สนับสนุนยังไงครับหมายความว่าแบบโอ้โห
อ๋อเพราะนั้นลูกๆก็ยังเรียนหนังสืออยู่
เนี่ยครับ อื
ยังเรียนหนังสืออยู่
ม
ไม่เกี่ยวครับเราส่งเข้าโรงเรียนประจำ
อ๋อไม่เกี่ยว อืม
เราตัดภาระตรงนี้ไปอย่างคือเข้าห้องเรียนประจำส่งเงินไปช่วยอย่างเดียวจบแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ไปเยี่ยมเหมือนเดิมไปรับมาทำเหมือนเดิม
อืม
ส่วนแอลก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าแอลเขาเริ่มทำเอ็ม เอก่อนผม
อืม
แล้วมันเป็นเป้าหมายที่ว่าเราโตอ่ะมันไม่มีเหตุผลที่จะมาคัดค้านอะไรกันครับ
อืมอืม
ก็เวลาไปก็อาจจะมีขัดแย้งกันบ้างแบบมีความเห็นไม่เหมือนกันแต่พอเจอหน้าลูกค้าเราก็ปรับโหมดทันทีเปลี่ยนสวิตช์ทันทีครับนี่คือโหมด
โอ้อ่า
MA แล้วเดี๋ยวขึ้นมาบนรถค่อยทะเลาะกันต่อลงรถปุ๊บนี่โหมด MA ครับ
โอเค
ประมาณนั้น
โอ้สุดยอดนี่ถือว่าเป็นสาย hardcore ดีจังนะครับ
ครับ
อ่าตอนนี้ มีปัจจัยสำคัญอะไรไหมครับ ตลอดเส้นทาง 18 เดือนเนี่ย ที่ทำให้เราไปบรรลุเส้นทางบรรลุความสำเร็จได้เนี่ยปัจจัยสำคัญของเราเลยของคุณประสิทธิ์เลย
เที่ยวครั้งแรกเนี่ย เพราะอยากเที่ยวจริงๆไม่มีปัจจัยอื่นครับเพราะอยากเที่ยวจริงๆอยากจะไปสแกนดิเนเวียจริงๆมีคำว่าอยากไปเที่ยวจริงๆอย่างเดียวไม่มีปัจจัยอื่นนะครับแต่ถ้าเที่ยวครั้งหลังๆเนี่ยมีปัจจัยอื่นด้วย
อืม อ๋อ อืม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  แล้วเราพอได้ไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
มันก็โอเคอะคือเหมือนกับว่า ผมเคยถูกสอนให้เขียนความฝัน100ความฝันใส่กล่องไว้แล้วก็ถามตัวเองว่า คุณได้กี่ความฝันแล้วแล้วก็
อืม
ตอนนี้คุณรับราชการอยู่อ่ะคุณจะได้อีกกี่ความฝันแล้วมันเหลืออีกเท่าไหร่ที่คุณต้องการอ่ะคุณจะหาจากไหนผมก็ได้คำตอบว่าที่เหลือน่ะคือราชการก็ให้ได้ครึ่งหนึ่งเอาที่ว่า50ความฝันอีก50ความฝันเนี่ยมันต้องเอาจากแอมเวย์จากอื่นมันเอาไม่ครบยังไงไม่ครบนั้นก็ทำแอมเวย์ซะเลยเอาให้ครบ
อืม อืม อืมโห
ครับ ก็ปักหลักว่าโอเคความฝันที่เหลือจริงๆผมเขียนไม่ถึง100หรอกผมเขียนได้64ทุกวันนี้ยังแค่64เองจาก100พยายามจะเขียนให้100แต่ผมเป็นคนฝันน้อยก็แค่64แต่64งานเดิมผมมันให้ไม่ครบอยู่แล้ว แต่ใน64เนี่ยถ้าผมสำเร็จแอมเวย์มันครบเลย แล้วมันให้มากกว่าที่ผมฝันด้วยให้เกินฝันด้วยเพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลที่จะไปทำอย่างอื่นหรอกครับมันต้องแอมเวย์เพราะมันให้ได้มากกว่าเกินที่ผมฝันอีก
โอ้โห ยอดมาก แล้วในทริปต่อๆมาเนี่ย พอหมดจากที่เราสแกนแล้วเนี่ยทริปต่อๆมาเนี่ยคุณสิงห์ได้ไปอีกตอนนี้เนี่ย งานก็ต้องเข้มข้นขึ้น แล้วก็อยากจะถามว่าความเข้มข้นของงานในทริปต่อไปเนี่ยมันแค่ไหน
ก็ พอกลับจากสแกนตอนนั้นเราก็รู้สึกว่ามันสะสมใจกันแล้วความอยากเราก็เริ่มแบบอะไรเขาเรียกว่าไม่ได้หมวดสร้างอ่ะ
อืม
เป็นหมวดรักษาก็ดูแลกลุ่มยังไงก็
อืม
founder Platinum อยู่แล้วจากเดิมแพลทินัมก็เป็น
อืม
founder ยังไงก็ founder แล้วเราก็ดู founder ไปเรื่อยๆแบบสบายใจแต่พอเราเป็น founder ไปเรื่อยๆเนี่ยยอดมันจะค่อยๆตกลงช้าๆช้าๆเหมือนต้มกบอ่ะค่อยๆตายไม่รู้ตัวยอดตกลงตกลงตกลงจนกระทั่งกลับมางับยอดเหมือนเดิม
อืม
กลับมาไล่งับยอดเหมือนเดิมแล้วก็เฮ้ย มันไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้วแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งเราคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้ไม่ไหวแล้วแล้วก็ที่แอลก็ไปประกาศที่ตอนนั้นว่าประกาศจะเป็นทัพทีมอันนั้นคือจุดอีกจุดหนึ่งที่เรากระชากขึ้นไปใหม่กระชากกราฟขึ้นมาใหม่ว่ามันต้องลุยต่อแล้ว
อืม
แล้วก็การที่เราทำ150,000เราทำได้ถ้าเราจะทำ300,000มันก็คืออีกเท่าตัวครับ
อืม อ่าครับ
มันคืออีกเท่าตัวก็คือ จริงจังเพิ่มขึ้น แต่จริงๆมันไม่ได้ทำงานหนักขึ้นเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับเพราะว่าฐานเดิมเรามี150,000อยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเราไม่ทำมันก็จะ drop มา drop มาอาจจะเหลือประมาณ 8-9 หมื่น PV ถ้าเราทำมันก็150,000แสดงว่าเรามีฐานอยู่
อืม
8-9 หมื่นแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ทำ220,000ไง มันไม่ได้ทำ300,000มันทำ220,000เพราะว่ามันมีฐานเดิมอยู่แล้ว
อืม
คือผมมองอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ก้าว
อืม
ก็จาก150,000เป็น220,000ไงมันก็ไม่ได้หนักขึ้นเท่าไหร่
ก็
ครับ
คิดแค่นี้เองง่ายๆ
ก็แค่นี้เองนะเพราะมันมีฐานเดิมอยู่บ้างแล้วครับ
อ๋อ โอเคครับก็ ตอนนี้ก็มีท่านอื่นรออยู่นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวให้คุณสิทธิ์เนี่ยฝาก อะไรสักอย่างหนึ่งกับ น้องๆหรือใครที่อยู่ในซูมนี้ครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวว่ากันทีครับ
คือใคร บางคนอาจจะไม่ได้ชอบเที่ยวบางคนอาจจะชอบเที่ยวแต่ผมจะบอกว่าถ้าใครตั้งเป้าหมายคือยังหาแรงบันดาลใจตัวเองอะไรไม่ได้นะยังค้นหาแรงบันดาลใจตัวเองไม่ได้ก็ให้ตั้งท่องเที่ยวไปก่อนได้เพราะถ้าท่องเที่ยวสักครั้งแล้วคุณจะพบแรงบันดาลใจในการท่องเที่ยวคราวนั้น ไปแล้วเนี่ยคุณจะไปเจอบรรยากาศเจอคนสำเร็จมากมายเนี่ยกลับมาเนี่ยคุณจะคือบางทีเราไม่รู้เท่าทันตัวเองนะว่าเราเนี่ยอยากได้อะไรแต่คุณลองตั้งตามแห่ไปได้ไปท่องเที่ยวกลับมาแล้วคุณจะอาจจะรู้จักตัวเองว่าคุณต้องการอะไรครับเหมือนตอนเด็กๆเราไม่รู้ว่าเราอยากทำอาชีพอะไร ทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าชอบหรือไม่ชอบเพราะฉะนั้นไปเที่ยวก่อนครับได้ตังค์ก่อนครับไปเที่ยวก่อนสำเร็จก่อนแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าตัวตนคุณคืออะไรถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ครับแล้วถ้าเกิดใครอยากจะถามวิธีการคำนวณวิธีอะไรก็หลังไมค์คุยกันได้ครับ
โอเคสุดยอดมาก ก็เดี๋ยวกดไปให้ upline ผมนะครับ คุณประสิทธิ์ด้วยนะมรกตประสิทธิ์นะครับก็ทริปล่าสุดนี้ท่านก็ได้ไป阿拉สก้านะครับ
ครับจัดกระเป๋าอยู่แล้วครับเตรียมจัดกระเป๋าแล้ว
อ๋อลืมบอกไปนะครับ เตรียมจากกระเป๋าแล้วครับ
เตรียมผ้าพันคอแล้วครับ
ครับ
ที่สำคัญนะครับ เตรียมว่าขอเวลาอีกนาทีนะ
ได้ครับ
เตรียมว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยผมจะต้องทำยอดเยอะๆเพราะว่าผมจะขอตังค์แอลเนี่ย 10% ไปซื้อกล้องวิดีโอเพื่อจะไปถ่าย time warp คือแบบเวลาเรือมันจะล่องไปในน้ำแข็งเนี่ยมันจะเป็นภาพปุ๊บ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 พอน้ำแข็งจะตกปุ๊บเราจะภาพ
เออ
slow ค่อยๆภาพ slow ตึ้มนี้ตั้งใจว่าจะเอามาฝากเพื่อนเพราะฉะนั้นผมจะต้องซื้อกล้องวิดีโอ1ตัวเพราะฉะนั้นจะต้องทำ PV เพิ่มจะต้องทำยอดเพิ่มเพราะว่าขอ 10% เอาไปซื้อ คราวนี้ผมราคาประมาณ 15,000 เพราะฉะนั้นผมต้องทำอีก 150,000